ไปซื้อของอีกแล้วนะคะ ดูบรรยากาศ ช็อกโกแลตนะคะ โยเกิร์ต ขนม คือไม่มีอะไรถ่ายถ่ายแต่อันเนี้ย ขออภัยนะคะ ถ้าใคร ถ้าไม่ถูกใจใคร ชีสนี่สเปรย์เวลาเข้าห้องน้ำมีกลิ่นแล้วก็ฉีด อันนี้ทำความสะอาด ทิชชู่เราต้องซื้อแบบนี้นะคะ แบบสามขั้น ถ้าแบบบางอ่ะ เช็ดแล้วมันขาด เมืองนอกไม่มีน้ำใช้ ต้องใช้กระดาษทิชชู่เช็ดก้นเอานะคะ วันนี้แหละของเราแค่นี้ ยี่สิบเก้า ยูโร สวัสดีค่ะ รวยๆทุกคน ปลอดภัยจากโควิด ของมาจากห้างเราต้องล้างนะคะ ล้างทุกอัน ล้างให้หมด ช็อกโกแลตนี่นะคะ ถูกมาก